นี่ดิ มีอีก แมงเหยียบเหยียบ หืม เหยียบไปยังไงล่ะบัน เขาได้ออกบ่ได้ ว่าเหยียบน้ำมาสั่น เดี๋ยวเคลียร์มันกัน มีอีกว่า แบบนี้ สามดอก เหยียบมันกูเหยียบนี่เฮ็ดกูโจอยู่นี่ ดอกหนึ่ง นี่มัน ดอกนี้ อืม อืมดอกหนึ่ง โอ้ยพี่เตี้ย เตี้ย เต้นี่ขึ้นปิ้นทองละงางนี่ พี่ โอ้ยเตี้ย พี่ พี่ พากันย่างไก่เฮ็ดอีหยังวะ โอ้ เคลียร์ออก ใช่ปะ เคลียร์เอาแหมมันมันทับนี่นี่ นี่ นี่หลายดิ
อืม
นี่ดิ
ที่มองมองทั้งแสง
เอาสีนี่สีเหลืองๆแม่นบ่
เหลี้ยงมันใส่เหลี้ยงแนวใด สองดอก
โอ้ยสองดอก เออ
นี่ดอกนี่มันดอก
ขมไม่พออุ้ยนี่เอ้ยสาม
เปิดหาดอก
นี่ไงนี่ไง จึ๊บ
เดี๋ยวจะไปหาดอกนี่
หนึ่งโอ้โห เป็นตอเลยเว้ย ไหนดอกหนึ่ง
จ้องกับตัว
เอาแต่ เอาเอานี่ไปก่อน
จะมีถุงอยู่ข้างๆ ถุงเจ้า
ดอกนี้ดอกนี้
มันทำหมุนเขาไปป้าอยู่เหรอมันเป็นไปนี่
หายากยาก มันออก ขนาดเห็ดผึ้งขม อยู่ข้าที่ตัด เที่ยนี่กัน นี่วะ นี่เหรอ
นี่นี่อุ้ยบักงามดอกนี่ นี่ดอกนี่ดอก
ในที่สุดเราก็มาเจออีก
อืม
จนได้
มันมาอยู่กับปลาอยู่ข้าง
โอ้ดอกนี้นี่
ปลานี่ดอกนึงโอ้ยหักหัก เวิด
นี่ดอกหนึ่ง มาแล้ว เริ่มพอแล้ว อยู่ในน้ำบาดเบิด สองดอกนั่นบ่ ตะกี้หลายหักวันนี้คนเจ็บ
โอ้ยเหมือนเราอยู่ในป่าไผ่
หัวหัก
หัวหักซ้ำที
หัวหักกระซังมัน
นี่ดอกงาม
แต่ว่าขางี้ปะ
อืม